เลี่ยมรถมา เอาเหลี่ยมรถมา
เหลี่ยมรถเหรอโอ้มาไปยังเดี๋ยวผมไปเอาไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวคนตามไปนะ
เหลี่ยมรถมา เอาเหลี่ยมรถมา
เหลี่ยมรถเหรอโอ้มาไปยังเดี๋ยวผมไปเอาไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมตามไปเดี๋ยวคนตามไปนะ
ข้างๆคือแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงค่ะให้ดูแม่น้ำโขงนะคะนี่แม่น้ำโขงนะคะค่ะสองฝั่งนี้คือแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้สะพาน
คือประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ลงเล่นน้
อันนี้ เมื่อกี้ก็แล้วนะคะนั่นคือเขต เส้นแบ่งประเทศไทยและประเทศลาวนะคะ
ำเราจอดเราจอดนี่นะ
สวยไหมคะสวยไหมคะสนุกมากๆค่ะ เอ่อดีทุกอย่างเลยนะคะ อาหารที่พักการเที่ยวค่ะแม้แต่ รถค่ะรถนำส่งก็
เหลี่ยมรถมานี่คือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำเอง
โอเค
อ๋อเล่มรถเดี๋ยวเดี๋ยวได้แป๊บ
เออ
ออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากลาวแล้วนะคะทีนี้ค่ะออกมาจากลาวแล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่ตรวจตรงด่านแล้วนะคะอันนี้ประตูนะคะเพื่อนๆดูประตู
ย้อนสอนเลย
สวรรค์ นาเขตนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ ร่วมทริปนี้
เหลี่ยมรถบ้านนี่คือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำเอง
โอเค
อ๋อเล่มรถเดี๋ยวเดี๋ยวได้แป๊บ
เออ
กับประเทศลาวนะคะเพื่อนๆบรรยากาศแม่น้ำค่ะแม่น้ำ
ถึงเสานี่บอกประเทศไทยอยู่เสานี่
นี่แหละครับตรงกลางเลยครับ
ค่ะสนุกมากๆค่ะ เอ่อดีทุกอย่างเลยนะคะอาหารที่พักการเที่ยวค่ะแม้แต่ รถค่ะรถนำส่งก็
จอดกลางสะพานที่ว่าจะลงเลย
นี่สะพานนะคะค่ะสวยมากเลยนะคะเพื่อนสะพานนะคะ ค่ะ ค่ะเพื่อน
เอาประเทศไทยทำไมวิ่งซ้ายล่ะ
ๆประเทศไทยประเทศไทย ค่ะ
มาจริงๆมาถึงประเทศ
ผ่านไทยลาวนะคะ ยายปิ่มนะคะ จะออกจากประเทศลาวแล้วค่ะทริปนี้ต้องขอบคุณหมอช้าง เพื่อนโดนของประเทศลาวเขานะคะ สวยค่ะสวยนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงระหว่าง ประเทศไทยตอนขามายายไม่ได้ถ่ายนะคะยายไม่ได้ถ่าย ยายจะถ่ายตอนน่ารักนะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดู บริเวณสะพานสวยๆนะคะทริปนี้สะพานจะสวยๆค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้สิ่งที่ยายอยากให้เพื่อนๆเห็นไฮไลท์
จอดกลางสะพานที่ว่าจะลงเลย
นี่สะพานนะคะค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนสะพานนะคะ ค่ะ
ย้อนสอนเลย
สวรรค์นเขตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะ
เอานี่ถือว่าย้อนสอนเลย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่
ประเทศไทย
ร่วมทริปนี้
ย้อนสอนเลย
สวรรค์นเขตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะ
เอานี่ถือว่า
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่
ย้อนสอนเลย ประเทศไทย
ร่วมทริปนี้ขาออกค่ะ อันนี้เราจะออกจากประเทศลาวแล้วนะคะค่ะดูป้ายดูป้ายได้เลยค่ะ
ก็ต้องเรียกเลนซ้ายเลยทันทีเลยนะใช่ไหม
โอเค อันนี้คือเมืองไทยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม ค่ะ ค่ะ ทีนี้สิ่งที่ยายอยากให้เพื่อนๆเห็นไฮไลท์ก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูบริเวณสะพานสวยๆนะคะทริปนี้สะพานจะสวยๆค่ะ ค่ะ
ย้อนสอนเลย
สวรรค์นเขตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะ
เอานี่ถือว่า
ขอบคุณ
ย้อนสอนเลย
เพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่
ประเทศไทย
ร่วมทริปนี้ออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากลาวแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ออกมาจากลาวแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตรวจตรงด่านแล้วนะคะ อันนี้ประตูนะคะ เพื่อนๆดูประตูออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากลาวแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ออกมาจากลาวแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตรวจตรงด่านแล้วนะคะ อันนี้ประตูนะคะ เพื่อนๆดูประตู
ก็ต้องเรียกเลนซ้ายเลยทันทีเลยนะใช่ไหม
โอเค อันนี้คือเมืองไทยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมตอนขามายายไม่ได้ถ่ายนะคะ ยายไม่ได้ถ่าย ยายจะถ่ายตอนค่ะเพื่อน
เอาประเทศไทยทำไมวิ่งซ้ายล่ะ
ๆ ประเทศไทยประเทศไทยค่ะ
มาจริงๆมาถึงประเทศ
นี่เป็นสถานที่ที่ต้องตรวจเช็คเอกสารก่อนออกไปนะคะ เพื่อนหนิง เพื่อนมุกมุกดาหารทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นพยาบาลรุ่นที่สิบค่ะ เป็นทริปที่สนุกมากๆนะของประเทศลาวเขานะคะ สวยค่ะสวยนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงระหว่างประเทศไทย อันนี้ด่านเราต้องลงไหมคะตรงนี้
ไม่ต้องลง
อ๋อ เรายังไม่ได้ขึ้นสะพานใช่ไหม มีการตรวจเช็คตรงประตูนิดนึงนะคะ ก็น้องที่เป็นพนักงานขับรถก็อำนวยความสะดวกให้ทุกๆคนนะคะ ค่ะ
เอาเล็มรถมาเอาเล็มรถมาเล็มรถมาเอาเล็มรถมา
เหลี่ยมรถเหรอโอ้มาไปยัง เดี๋ยวผมไปเอาไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวผมตามไป เดี๋ยวคนตามไปนะ
ค่ะสนุกมากๆค่ะเอ่อดีทุกอย่างเลยนะคะ อาหารที่พักการเที่ยวค่ะ แม้แต่รถค่ะ รถนำส่งก็กับประเทศลาวนะคะเพื่อนๆบรรยากาศแม่น้ำค่ะแม่น้ำค่ะ
เสานี่บอกประเทศไทยอยู่เสานี่
นี่แหละครับตรงกลางเลยครับ
ออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากลาวแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ออกมาจากลาวแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตรวจตรงด่านแล้วนะคะ อันนี้ประตูนะคะ เพื่อนๆดูประตู มันมีสะพานไหม ตรงนี้ถึงด่านนะคะ ถึงด่าน อ่านอ่านนะคะฟิกโดยสาร ค่ะ
มีคนเกินไหม
นี่เป็นสถานที่ที่ต้องตรวจเช็คเอกสารก่อนออกไปนะคะ มันมีสะพานไหม ตรงนี้ถึงด่านนะคะ ถึงด่าน อ่านอ่านนะคะฟิกโดยสาร ค่ะ
มีคนเกินไหม
นี่เป็นสถานที่ที่ต้องตรวจเช็คเอกสารก่อนออกไปนะคะ นี่คือสะพานสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สะพาน ระหว่าง ไทยลาวนะคะ ไทยลาวค่ะ ยายปิ๋วนะคะ จะออกจากประเทศลาวแล้วค่ะทริปนี้ต้องขอบคุณหมอช้าง เพื่อนโดน ค่ะค่ะ ทีนี้สิ่งที่ยายอยากให้เพื่อนๆเห็นไฮไลท์
เรียมรถบ้านนี่คือ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำเอง
โอเค
อ๋อเรียบรถเดี๋ยวเดี๋ยวได้แป๊บ
เออ
ย้อนสอนเลย
สวรรค์ นเขตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่
ประเทศไทย
ร่วมทริปนี้ตอนขามายายไม่ได้ถ่ายนะคะ ยายไม่ได้ถ่าย ยายจะถ่ายตอนปูนะคะ สวยไหม นี่ประตูสปปลาวนะคะสปปลาวค่ะ
วางนานไหม
ค่ะ น่ารักนะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดู บริเวณสะพานสวยๆนะคะทริปนี้สะพานจะสวยๆค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียก เลนซ้ายเลยทันทีเลยนะจริงไหม
โอเค อันนี้คือเมืองไทยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม ชม
ย้อนสอนเลย
สวรรค์นเขตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะ
เอานี่ถือว่า
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่
ประเทศไทย
ร่วมทริปนี้ ตอนขามายายไม่ได้ถ่ายนะคะ ยายไม่ได้ถ่าย ยายจะถ่ายตอนข้างๆคือแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงค่ะให้ดูแม่น้ำโขงนะคะนี่แม่น้ำโขงนะคะ ค่ะสองฝั่งนี้คือแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้สำคัญเพื่อน
เอาประเทศไทยทำไมวิ่งซ้ายล่ะ
ๆประเทศไทยประเทศไทย ค่ะ
มาจริงๆมาถึงประเทศ
ทั้งหมดคันนี้คือ สิบสองคนทั้งคนขับนะคะสิบสองคนทั้งคนขับ
จะลงจะลงที่นี่
เข้าเขตประเทศไทยก็จะเป็นธงไทยแล้วนะคะ
กล้องเขาแย่หลายเลยที่นี่ไม่จอด
ค่ะ
ตำรวจตำรวจไทยเว่าให้เขาดึกเอาอีหลีเด้
เห็นไหมคะประเทศไทยนะคะ นี่ เห็นธงไทยไหมคะ อันนี้คือเข้าเขตไทยแล้วนะ
เนี่ยครับ
เมื่อกี้กรึบแล้วนะคะนั่นคือเขต เส้นแบ่งประเทศไทยและประเทศลาวนะคะ
เราจอดเราจอดนี่นะจอดเขาลงใน
ค่ะ สวยไหมคะสวยไหม
ย้อนสอนเลยนะ
สวรรค์ นเขตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามชมค่ะ
เอานี่ถือว่าย้อนสอนเลยนะนี่
ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่
ประเทศไทย
ร่วมทริปนี้
เล่มรถบ้านเนี่ยคือ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำเอง
โอเค
อ๋อเล่มรถเดี๋ยวเดี๋ยวได้แป๊บ
เออ
มีการตรวจเช็คตรงประตูนิดนึงนะคะ
เราต้องเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลยทันทีเลยนะจริงไหม
โอเค อันนี้คือเมืองไทยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม ชมก็
ประเทศเราประเทศเรา
น้องที่เป็นพนักงานขับรถก็อำนวยความสะดวกให้ทุกๆคนนะคะ ค่ะ
เล่มรถบ้าเล่มรถบ้า
ออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากลาวแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ออกมาจากลาวแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตรวจตรงด่านแล้วนะคะ อันนี้ประตูนะคะ เพื่อนๆดูประตูสนุกมากๆค่ะ